แล้ว
หนาวแล้ว
อันนี้สวยไหม
สวย
หนึ่งถุงหนะครับจะใส่รองเท้ากลับ
ถุงเหรอ
ถุงหู
เอ๊ะเดี๋ยวนั้น
เอาถุงคุณอุ๊บนี่นี่
ไม่มีไม่พอ นี่ใส่ข้างล่างด้วยอ่ะเดี๋ยวส่ง location ส่งอ่ะทันทีขึ้นหน่อยพี่มองไม่เห็นเหรอขึ้นหน่อย
กลับไปขึ้นเรือยอชต์นะคะ
เออ
เอาตรงไปกลุ่มเลย
ฮะส่งแล้วส่งแล้ว
บรรยากาศตอนเช้าๆเหมือนบ้านกกอกเลย
เอาถุงมาใส่ลูกแบบนี้ใช่ไหมอันเนี้ยก็ได้มั้ง
อ่ะเร็วมาพิมพ์
ถุงเล็กๆค่ะแม่
เร็วเร็วเร็วพิมพ์นึกนึกพี่มอง
ใส่รองเท้า
ใส่ใส่รองเท้า
ตอนนี้พี่อุ๊บอยู่
ค่ะ
แล้วเอาเข้ากระเป๋าใช่ไหมลูกอ่ะ
อุดรธานี ตอนนี้
อันนี้ได้ไหมใส่รองเท้าแล้วเข้ากระเป๋า
ตอนนี้พี่อุ๊บกำลังจะไปกกอกค่ะ
หนาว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 นะเนี่ย
ตอนนี้พี่อุ๊บ
เย็น
และน้องสองคน
เออชุดดูดีกว่ารอบไม้อ่ะ
ตอนนี้พี่อุ๊บและน้อง และน้องสอง
อืมค่ะ
และไม่มีหอหีบน้องเขียนผิด
เออ
และหอหีบไม่มีลำบากทางเลยเลยและน้องสองสองคน ยังอยู่อุดรธานีอืมหรือชาไทยมาพิมพ์หน่อยเร่งพิมพ์ช้ามาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปุ้ยลงมาไม่เป็นไร
เร็ว ชาไทยพิมพ์หน่อยเร็วเร็วจะได้รีบ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่ปุ้ยลงมาเออเสร็จยังลูก
ไม่บอกไม่ถูกใจไม่ถูกใจ
ไม่อยู่ตรงนี้แนวเหมือนท่องอะไรกันเลย
อ๋อ
นอน พวกเรานอนดึกกันที่มุเช้าเออแม่ใส่ชุดนอนลงมาไม่ได้ตักนะนี่นี่อ้อยคั้นน้ำ
อืม ค่ะ
ไปดู
โอ้ยมีทุกอย่างเลย
นี่นี่อ้อยคั้นน้ำเขาเรียกอะไรสุพรรณห้าศูนย์อะไร
อืม
ไอ้ที่ไม่มีใบนี้มีแต่ลูกนะเพราะแม่เด็ดใบให้มันลูกมันออก นี่ไงนี่นี่
อืม
เดี๋ยวจะตัดให้ไปปลูกเนี่ยอ้อยสุพรรณห้าศูนย์
ค่ะแม่
อ้อยคั้นน้ำ
โอ้สวย
แม่คนงานปลูกให้
อืม
แต่แม่ไม่ได้เละใบไม่มีเวลา
ค่ะ
อันนี้ก็ฝรั่งกรอบ
อันนี้สวย
กิมจู
อ๋อนั่นฝรั่ง
อันนี้อันนี้ก็ต้นอะโวคาโด อันนี้รอยแม่เพาะเพาะแล้วแม่จะใส่ถุงแยก
ค่ะ
อืมอันนี้แปะตำปึง
อ๋อ ยาจีน
นี่ไง เวลาเอ่อเอ่อเอ่อพวกเอาไปกินกับลาบเขาเรียกอะไรไปกินกับลาบไอ้พวกแปะตำปึงเป็นเป็นผักคนจีน
อืม
แปะตำปึง
ค่ะ
จริงจื้อไฉ่ก็มีที่บ้านแม่ปลูกไอ้พวกผักจีนๆเยอะ อยู่ตรงนู้น
อืม
นี่วันนี้อยากจะเอาไอ้
แคแดง
เก็บไอ้แคแดงแม่มีผักแคแดงให้ป้าถอนเอาไปปลูก
ค่ะแม่
แล้วก็เดี๋ยวจะตัดอ้อยให้ป้าถอนเอาไปปลูกน้องบูมด้วย นี่มะละกอไอ้ต้นเม็ดโลละสองหมื่น กรอบกรอบเป็นมะละกอ
อืม กล้วยพันธุ์อะไรแม่
อ่ามะละกออะไรก็ไม่รู้อ่า
อืม
นี่นี่ในหนา
อ่า
สับปะรดต้นเล็กๆในหนาสับปะรดว่าเอ๊ะทำไมในหนาสับปะรดคือว่า เวลา อ่า เรากินแล้ว ไอ้รสชาติมัน มันเป็นในหนามันเหมือนในหนาหนังอะนะแต่ว่ารสชาติมันจะออกหวานหอมเหมือนสับปะรดเหมือนรสชาติเหมือนกลิ่นสับปะรด
ค่ะ เปรี้ยวๆ ค่ะ
ออกออกรสชาติสับปะรดเขาเลยเรียกน้อยหนาสับปะรด
ค่ะ
นี่ไงเดี๋ยวจะตัดให้ไปปลูก
อันนี้อ้อยคั้นน้ำนะคะ อ้อยหวาน
แล้ว แล้วพวกนี้นะเป็นกล้วยเตี้ยกล้วยหอมเขาเรียกว่าเขียวค่อม
ค่ะ อืมค่ะ
เขียวค่อม นี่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 มะละกอต้นละสองหมื่นไอ
เออ
เม็ดโลละสองหมื่นไม่มีไม่มีเม็ดนะแล้วก็ไม่มี
ไม่มีเม็ด
พูดถึงว่าไม่มีเม็ด
ค่ะแต่ก็
ถ้าสิบลูกสุกๆเด็ดมามีมีสองเม็ด
อืม ดกมาก
เนี่ยเขาถึงขายแพงโลสองหมื่นแต่กรอบมาก
เออ
กรอบ นี่ อันนี้นี่ตัวสอน
อืม
ถ้าเด็ดไป
อืม
ถ้าเด็ดไปตั้งตั้งอยู่บนโต๊ะสักสองสามวัน
ได้เม็ดแล้ว สุก
ก็กินได้แต่เวลาสุกนี่จะไม่หวานเจี๊ยบเหมือนฮอลแลนด์
ค่ะ อืม
แต่ว่า
มันจะเป็นมะละกอตำนะแม่ มันจะไม่ค่อยหวาน
ใช่ ก็เหมือนมะม่วงอะ
ค่ะ
ถ้ามะม่วงมันกินดิบจะอร่อยแต่ถ้ากินสุกจะจืดจะไม่อร่อย
ค่ะ ค่ะ โอ้มีครบหมดเลย
เห็นไหมมันสูงสูงจนได้ล้มนี่ไม่แก่
อืม เราเอาลำลมนั่นนะ
ใช่นี่นี่อันนี้ละกอกรอบมาก
อ่า
เนี่ย
ดกมากเลย
ใช่นี่นี่กล้วยป้าถอนอยากได้พันธุ์ไปปลูกไหมนี่เขียวค่อม
อืม ค่ะ
นี่
อืม
เดี๋ยวแม่ขุดให้ไป จะได้ไปปลูกที่สวนเนี่ยกล้วยหอมอ่ะบางคนเขาเรียกกล้วยมูสี
ค่ะนี่ ค่ะ
แต่ที่บ้านแม่เรียกกล้วย
โอ้ย
กล้วยหอม กล้วยเขียวค่อม
ค่ะ
แต่ละที่จะเรียกไม่เหมือนกัน แต่ต้นเตี้ยๆหน่อเยอะมาก
อืม ค่ะ
เนี่ย อันนี้กล้วยหอมทอง
ค่ะ ป้าแม่
นี่มาทางนี้ขึ้นมาทางนี้ป้าถอน
ฮะ
เนี่ยพวกนี้หอมทอง เอาเสร็จแล้วเหรอ
เออ
ไปป้าถอน
เดี๋ยวไม่ทันเครื่องไหม
ไปส่งป้าถอน
ฮะ
ป้าถอนจะไปเออไปกับน้องปุ้ยไหมไปส่งถึงสนามบิน
ไปกกอกแล้วนะคะป้าถอน
แต่ว่าแม่จะส่งแค่นี้
ไปกกอก
จะไปหาตามอกที่กกอกไปไหมแม่
ไป
เดี๋ยวเรา
ไปรัดตะมอกก่อน
เราไปขี้กันที่กกอกก็สองกอง <laughs> เนี่ยอากาศดีมากเลย
ใส่ชุดนอนใส่ชุดนอน
ครับแล้วคุณแม่ ครับแล้วอาจารย์ได้อ่ะละมาล่ำลาเล้งมาล่ำลาป้าถอน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยส่งไอ้นั่นไปให้นะ เดี๋ยว
ค่ะ
ไปไหว้ศาลพระภูมิหน้าบ้านก่อนเดินทางดีไหมไป
ว่ากันนะ อ่าได้ได้ได้อ่ะไปไปไป
ไป
เนี่ยเนี่ยมา
คร
ระวัง
รีบรีบพาทางเลยพระเอกอย่าลืมดู
ับเดินทางปลอดภัยค่ะ
มาหาพาสนุกวันนี้มีไหมไม่มี
วันนี้ไม่มีครับจันทร์
ไปจะคุยก็ต้องทางก่อนเดินทาง
เอามาจะดีนะฮะ
ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์
มาจะถอนมานะ
ทุ่ม
ทันไหม
สอง
การแป๊บเดียวนี่นี่นี่
ไอ้กระเป๋าที่อยู่ใคร กระเป๋าชิ้นนี้ชิ้นนี้ดูดีเหรอคุณแม่
ค่ะสวย
นี่ต้นอะโวคาโดของคุณแม่
นี่อะโวคาโดดอก
อ่าอ่าอ่า
เพิ่งเคยเห็นในชีวิต
เคยแต่ได้กินเนาะ
ดกมาก
อืม
ดกมากเดี๋ยวจะอ่ะเดี๋ยวส่งไปให้ อ้อมบ้านมีแต่อะโวคาโด
เมื่อคืน ชวนชวนคุณแม่คุยดึกไหม
นี่ไงเห็นดอกไหม
ชวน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 คุณแม่คุยถึงกี่ทุ่ม
นี่ไง นี่ไงป้าถอน
ฮะ
ดูดูดูดอกแต่ละช่อ
อ่ะใส่รถภูมิเลยมา
ไปะเดี๋ยวสายละ
ไปอันนี้ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเดินทาง
เดี๋ยวไม่ทัน
อยู่ในนั่นน่ะ
บ้านที่อะไรสามแปดสามเหรอ
มาไหว้ไหว้พระภูมิเจ้าที่ก่อนเดินทางลูก ให้เดินทางปลอดภัย
เฮงเฮงรวยๆปังปังๆนะ
มาลูกไหว้ไหว้พระภูมิเจ้าที่เดินทางปลอดภัย
เออดูบ้านตรงนี้ดูสวยนะนะดูว่าเป็นไทยโบราณนะเกิดมีผู้หญิงมาลำไทยโบราณตอนคืนตอนแล้วจะกลับมาเที่ยวใหม่ไหมครับคุณแม่ขามาอยู่สักเดือนหนึ่งไหวไหม
มาเลย
เลี้ยงไหวไหม
ไม่ได้มานั่งอุ้มอยู่นี่
ชาวไทย มังกรเล็กเป็นไงเอาพูดเลยพูดถึงแฟนคลับมาถอนก่อนจะมาอีกเมื่อไหร่อยากจะมาเล็กบอกไม่อยากมาแล้ว
เนาะ
อยากมา
มันเบื่อ อยากมาแบบจริตฮะมาทำไม
มาเที่ยว
มาหาใคร
หา
มาล้อหาสาวอุทรเหรอ
เพราะอะไร ไม่ใช่เป็นไงบ้างอ่ะฝากฝากฝาก FC ป้าถอนแต่เช้านี่ไลฟ์สดเหรอ
เดี๋ยวบ่ คลิปค่ะ
อ่ะคลิปเออว่าไง
หาผู้สาว
ว่า
อ่ะอะไรฝากฝากตัวอะไร
ให้ได้ก่อนนะแล้วจะค่อยมาบอกให้แม่ไปขอ
ครับ
อืม
ยังไงก็กลับเลยนะครับป้าทอน
เดี๋ยว
ค่ะ
เราไว้เจอกันใหม่
กันแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปขี้เยี่ยวกอกๆไหม
ค่ะ
ไปเที่ยวไหมไป ไปเที่ยวพูดพูดอะไรไม่รู้
พูดอะไรไหม
ไปเที่ยวไปกินข้าวที่ก
เออ
อ่า
กอกไป
น่ะ
เอา
อ่า
ก็ต้องเพราะบางคนมันไม่
เดี๋ยวจะไปหาลูกศิษย์สองคนอยู่คิดถึงมาก
เออเพราะเพราะว่าบางคนมันไม่เคยไปกกอก มันก็มาสารแหนสอดเสือกเผือกเรื่องกูกูไปขี้ไปเยี่ยวมาทุกที่แล้วกกอกนะเออมึงไม่เคยไปขี้ยางพาราส่วนยางพารากูก็ไปนอนไปขี้นี่ก็ไปเยี่ยวแล้ว
อยู่หน้าศาลเนี่ยนะ
ว่า
เออ
อยู่หน้าศาลเนี่ยนะ
ว้ายตายแล้วขอโทษครับ
ไป
อยู่หน้าศาลเนี่ยนะ
ก็เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวได้มาเที่ยวอีกนะคุณแม่ยาวเป็นไงบ้างเหงาแน่เลยอ่ะอ่ะ
อืมเอา
ครับ
อ่ะพูด
สิเดี๋ยวอีกหน่อยไปกันหมดเดี๋ยวบุมน้อย
อ่ะพูด อ่ะกอด
อ้าว
ตื่นก็ไป
กอดกอด
อ้าวไปไหนหมดแล้วเนี่ย
กันหมด เดี๋ยวบุมน้อยยังไม่ตื่นยังนอนกันอยู่
กอดกอด เออเออไม่เป็นไรคุณคุณแม่ก็คุยต่อกับผมน้อยป้าถอนอยู่อีกหน้าที่หนึ่งเด็คุณ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แม่จะเหงาฮะอยู่ไหม
ยัง
ยังห่วง
ทำไม
ยังห่วงตามอบอยู่
เหรอตะม็อกก็
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมากับตามอบอยู่
ตะม็อกพาผู้หญิงขึ้นบ้านแล้วมั้งนะไปถึงทำไงตบไหมตบไหม
ครับ
เอาไปเลย
ไม่ตบเนาะ
ฮะอ่ะ
เอา
ไม่
บอตบ
ไปเลย
ตบ
บอตบเหรอ
ค่ะ
นะสู้ๆนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ป้าถอนลุงม็อกต่อสู้แล้วก็
ครับ ครับ
เอาปุ้ยขับรถมาที่ลูกเอาของขึ้นรถหมด
เดี๋ยวกลับมา
ปะ
ยัง
เหรออ่าอ่าเดี๋ยวขึ้นอ่ะเดินไป
ปะ
ขึ้นยังขึ้นหมดยัง
อ่าอ่าขึ้นไปอ่ะเดินตามไป
ค่ะ
วันนี้คุณ
ส่งคุณลุง
คนจะไปส่งทวงแล้วว่าเมื่อไหรจะกลับ
เนาะ
เอาวันนี้คุณแม่น้องยาวหน้าสดสดๆอ่ะทองทองทองยังอยู่เนาะ
อ๋อ อยู่กับพี่อุ้มหมด
เจ้าของบ้านทำไมไม่เปิดบ้านเนี่ยฮะ
เออ
ยังล็อกอยู่เลยยังไงเนี่ย
เล้งไปเปิดประตู
เอาเอาเดี๋ยวไปเปิดประตูรั้วให้ค่ะ
เอาเอาไปเปิดทำไมปิดแล้วเหรอ
ไม่ไม่เปิดประตู
แจรถเก๋งไม่ไม่อยู่กับพี่
ยังไม่ได้เปิด
ปิด
ปุ้ยใช่ไหม
มา
ปิดแล้วเหรอ
แจรถ
ขึ้นรถมา
กุญแจรถเก๋งอยู่กับ
เอาไป ไปกรุงเทพแล้วไปถึงก็ต้องไปลงเรืออีกอะลงเรือ
เนาะ
เอามาขามพี่อุ๊บไง
เจ้าพระยาอีก
มาขามพี่อุ๊บ
เดี๋ยวส่งไปรษณีย์ค่ะแม่
ไม่ไม่ไม่ส่งไปให้ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ทันมันหนักมันหนักเดี๋ยวส่งไปทางไปรษณีย์คุณแม่
พี่อุ๊บแปดกิโลพอดี
ไม่ไม่เอาไปส่งทางไปรษณีย์มันหนักมาก
เดี๋ยวขึ้น ค่ะ
เฮ้ยมันหนักตอนนั้นก็
มันหนัก
เดี๋ยวส่งไปรษณีย์ไปแม่
แปดกิโลนะประมาณ
มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนถอดก็เคยส่งไปให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวโทร
ค่ะมีที่อยู่อยู่
และไอ้นมเนี่ยต้องส่งด้วยเหรอ
นมนมไม่นมไม่ต้องส่งให้ป้าถอนกิน
นมกินเลย
ให้ป้าถอนกิน
อ๋อ
อืม
เพราะว่าไม่งั้นหนูเอาขึ้นหมดหนูก็เลยว่าเออเดี๋ยวรอเขามาเอาขึ้นดีกว่าไม่รู้เอาไหนมา
มะขามเดี๋ยวให้ป้าถอนส่งนะครับเนี่ยมะขามเดี๋ยวโชว์มะขามว่า
ค่ะ
นี่เนี่ยถุง
อืม
นี่นี่นี่ของใครต้นไหนต้นใครอ่ะ
ถุงอย่าเอาแขวนเข้าไปในห้องนะ
ค่ะ ฮะ
อันนี้มาขามพี่อุ๊บ
ต้นต้นต้นของใคร ต้นต้นต้นใครอ่ะ
ต้นของตาเบิด
ระเบิด
อันนี้ใส่ถุงไว้
ค่ะ
ไม่ไม่ได้เอาไปนะฝากไว้
ค่ะ เดี๋ยวเอาส่งไปรษณีย์กลับบ้าน
นี่นะฝากไว้นะคุณแม่อย่าขโมยกินนะ
โอ้เดี๋ยวกินหมดเลยเดี๋ยวส่งไปแต่เม็ดกับเปลือก
ดิ ดิฉันดิดิฉันน้ำฝากไว้เดี๋ยวป้าถอนเอามาให้จากกอกๆก็เอาขึ้นเครื่องไม่ได้มันหนักมากเดี๋ยวส่ง
เดี๋ยวจะส่งไปแต่เม็ดกับเปลือก
เดี๋ยวส่งไป เดี๋ยวส่งไปกรุงเทพนะโอเคเดี๋ยวพี่รอโอเคไปอ่ะขึ้นเลยอ่ะเอาไป
ค่ะ
อ่ะ
มาก่อนนะพี่โอเคก่อนกันก่อนแล้ว
เดี๋ยว
ค่ะ
กันเดี๋ยวปลอดภัยนะ
เดินทางปลอดภัยนะพี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีมาครับไป
คุณอุ๊บไปแล้วลงเรือเลยเหรอ
ลงเรือตอนบ่ายๆเย็นๆ
อ๋อก็อ๋อ
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปขึ้นที่บ้านหนูให้ใหม่นะ อันนี้ให้แม่ไปเลยเนาะ
เอามันมีเหรอ
มี
อ่ะโอเค
ค่ะจะได้ไม่ต้องคน
เพราะว่าถ้าถ้ารอหลายวัน
ไม่
ไปคนมา
จะมันอันนี้
แจ้งผลไปก่อนนะ
แม่กินเป็นเหรอ
กิน
อ่ะไม่ได้ไม่เป็นได้ไม่ซีเรียสมาถอน
อร่อย อร่อยอร่อย
ค่ะแม่
อ่ะมาอ่ะ
ก็นอนกลับไปนะครับสวัสดีครับ
คะ
ไปป้าป้าสอ่นแกจะไม่หอกกลับหอกไปหอกมาแล้วขึ้นส่งส่ง
ค่ะ
ครับกันนะครับสวัสดีครับ
ไม่เจอนะอ่ะโอเค โชคดีนะเดินทาง
ค่ะคลิปนี้ฝาก
ครับไว้เจอกัน
ปลอดภัย
ไว้เพียงแค่
ครับ
คิดถึง
นี้นะคะ
เลี้ยงเลี้ยง
แม่เมื่อไหร่
ฝากกดไลค์
เหงาๆเลย
มานะ
กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เลี้ยงทำเป็น